โอเคครับก็กราบสวัสดีกันนะครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับอยู่กับผมกันเช่นเคยกับ SNI วันนี้เราอยู่กันที่เกม Minecraft การเอาชีวิตรอดแบบฉบับ Origin นะครับ ซึ่งผมก็ <laughs> เดินทางมาถึงวันที่ 45 แล้วนะครับใช่ป่ะ 45 แล้วใช่ไหมเจ้าวัวน้อย เอ๊ะเอ๊ะว่าไงวัวทักทายอะไรล่ะ ใช่ อ๋อเขาบอกว่านะครับ โอเค งั้นเราไปลอยต่อกันเลย ไปลุยต่อกันเลยนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าไก่ที่ผมฟูมฟักมานี่มันก็อยู่นอกเล้านะ แล้วก็ปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาตินอกเล้าไปอะไรล่ะ อ๋อผมซื้อวีดมันก็เลยตามมานะ ไม่มีอะไรมาก โอเค เดี๋ยวเรามา ทำไก่ลอยฟ้าดีกว่า <laughs> นี่ ได้ไหมได้ไหมโอ้ยไปไกลมากเลยนะ ไม่ออกครับ โอเค จากนั้น อ๋อเราใช้หัดเก็บ ทำหนังสือให้หมดเสร็จนะครับ เราจะทำเขาเรียกอะไรอ่ะ แท่งไอ้นู่นน่ะไอ้นู่นน่ะไอ้ enchant นะครับทำ enchant ให้สำเร็จนะครับ ในจังหวะนี้ผมจะเล่นไปตามแบบของผมนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเริ่มอะไรก่อน เริ่มอะไรหลังนะครับ ถ้าใคร ท่านใดรู้นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ รู้ก็สามารถอธิบายได้ว่า Enderman มันทำอะไรไว้ให้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรก็ขอบคุณมากนะ Enderman เดี๋ยวเราจะต้องตามหา Ender Pearl นะครับ จากที่ผมได้ศึกษามา Ender Pearl นี้ก็เอาไว้ ยังไงล่ะ ในส่วนของที่เราจะไป นรกนะครับ หรือว่า Nether นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยว เฮ้ยทำไมรอบนี้มันเป็นน้อยๆอ่ะ หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้กู sugar cane หมดเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันเก็บยากนิดนึงแล้วนะ ไอเราทำน้ำไว้อย่างเงี้ยนะ เราต้อง หย่อนเท้าเข้าไปเก็บอ่ะ แล้วก็ขออนุญาตปากแล้วกัน ตรงนี้เอาออก เอาออก เอาออกนะครับ เราจะไม่มีอะไรเกิดไว้เลยนะครับ ก็คือเราจะทำเป็น จริงๆมันเป็นพื้นที่ของ ไอ sugar cane นี่ครับ จากนั้นเราก็จะกลับไปที่ อันดับผลิต เขาเรียกอะไรอ่ะ ขออนุญาต ฟาร์มวัวก่อนแล้วกันนะครับ เอา wheat มาฟาร์มวัวก่อนนะครับ มันก็จะเติบโตสวยงามขึ้นมาบ้างแล้วนะครับสำหรับ wheat ที่สวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยว โอเค เอาตรงนี้กด4เรียบร้อย วางไอ้ไม่ใช่ตรงนี้ แปะ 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 นะครับ จริงๆ จากข้อมูลเขานะครับ จากผู้เล่น Minecraft นะระดับโปรเขาก็บอกมาว่านะครับ ให้ปลูกสลับกันนะครับ แต่ว่าผมดูว่ามันฟาร์มผมมันรกไปนะครับ แล้วเราไม่มีเวลาที่จะมาปลูกสลับกันอย่างนั้นนะครับ เราไปเข้านอนเข้าสู่วันที่ 45 กันจริงๆก่อนเลยดีกว่านะครับ จะเอาเตียงนี้ไปนอนเตียงสีชมพูสิคุณนะ พักผ่อนบ้างนะเรา โอเคนะครับเราก็เจอเช้าที่สดใสแล้วก็อยู่หัวใจที่เบิกบานกันต่อนะครับ วัวเจ้าตัวนี้ก็ไม่ไปไหนนะ แทนที่เราจะผสมวัวก่อนแล้วก็ค่อยนอนนะครับเพราะว่า ไอทางเข้าอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยว เรามีพรมอยู่2ฮะเราก็จะทำทางเข้าตรงนี้เลยนะอ๋อมีแล้วเนี่ย แล้วแกะไม่มีฟาร์มนะครับแกะไม่มีทางเข้าเลยหรอ อ๋อรู้สึกว่าแกะก็ยืนนานแล้ว ละกัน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 โอเคแล้วก็หมูมัน หมูใช้ได้ไหมอ่ะ หมูไม่ใช่อันนี้หมูต้องเป็นแครอทนะครับก็ปลูกยากแล้วก็เก็บยากด้วยเรายังไม่มีมันด้วยนะครับตรงนี้เสียงดังมากเลยเราอธิบายกันไม่รู้เรื่องเลย อ๋อไม่มีอะไรเก็บหรอ อ๋อ โอเคโยนไข่ไป ขออนุญาตเก็บหมูเก็บแครอทอ้าวแครอทถ้าเป็น เฮ้ยเราจะฟาร์มเม็ดแครอทเนี่ย ถ้า ต๊อดมันออกมามันจะได้กี่เท่าไหร่เนี่ย อ๋อได้12ก็คือปลูกต่อได้ ตอนปลูกนี้ตอนถอนปึ้งเป็นพวงอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปลูกต่อได้โอเค โอเคยังปลูกได้ยังปลูกได้เอ้ยเดี๋ยวนะ ต้นไหนมันโตแล้วนี่เนี่ยที่มันเป็นหัวไอ้นี่ได้ยัง อันเดียวเอามาทำไมอ่ะ ต้องเอามีเป็นพุ่มเป็นพวงอย่างนี้ฮะเราถึงจะได้เยอะถ้าเกิดว่า เนี่ยมันไม่ยาวอันนี้ได้มันจะได้เป็น2โอ้ย3อยู่เว้ย ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับโอเคเราก็ปลูกไปปลูกไป แตงโมนี้เราจะเอาออกไง เดี๋ยวแตงโมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังนะครับเดี๋ยว มาแล้วโอ้ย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  เข้าไป ละกันละกันละกันออกลูกออกหลานละกันละกันออกลูกออกหลานมาแล้ว ไม่ได้เลเวลด้วยว่ะไปฟาร์มเลเวลหน่อย หมดยัง หมดแล้ว โอเคตรงนี้เสียงดังมากเลยครับโอเค อ๋อ เราน่าจะมีที่วางผลผลิตเยอะๆหน่อยนะอันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น เราก็มีไม้มีอะไรแล้ว craft มาใหม่ได้นี่หว่า ก็ craft เลยแล้วกัน โต๊ะ craft อยู่ตรงอ๋อ ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่เรามีแล้วเรามีแล้ว นี่ crafting table ตรงนี้เราวาง ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็นี่ไงไม้ของเราอยู่นี้ แล้วก็เอาไม้สดนี่แหละไม้สด <laughs> เนี่ย อย่าขี้เกียจครับเราไม่มีเวลาหาขนาดนั้นนะครับในการ นี่แหละ เราก็เก็บ เก็บแครอทไว้ช่องนี้เก็บ sugar cane ไว้ช่อง2นี่ประมาณนี้ แล้วจากนั้นเราก็ craft หนังสือเนื้ออยู่ไหน ไม่มีเนื้อหมูแล้ววะ สเต็กอยู่นี่ โอเคมีหนังสืออยู่หนึ่งเล่มซึ่งมันไม่พอเราก็ ได้เวลา อ๋อเราขาด shears ใช่ไหม1 2 3 4 shears อยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอ shears อยู่นู้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปลองดูหา shears ก่อนนะครับว่า shears อยู่ฝั่งไหนนะครับ เจออีกแล้ว shears ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี shears อยู่ตรงนี้ที่อะไร shears ตกน้ำดังนั้น shears ไม่มี shears อ๋อไม่มี shears แล้วก็ craft shears สิครับรออะไรนะครับ เอ๊ะเป็นไปได้ไงวะหรือว่าใช้หมดหรอ โอ้เป็นไปได้ไงใช้หมดไม่ใช่อย่างนี้นะครับ shears ก็ หลักการทำก็อย่างนี้นะครับเราก็ได้ shears ออกมาเย่แล้วก็เอาอันนี้เก็บเข้าไปอู้ ว่าเก็บเหล็กตรงนี้อ๋ออะไรไหนวะ อ๋อแล้วเหล็กเก็บเข้าไปนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ไปเราได้ shears มาแล้วเราจะไปตัดขนแกะนะครับซึ่งหลังจากที่ตัดขนแกะเราก็จะไปเอาหนังนะครับ เอ้ยเอา โอ้ยเต็มพอดีไม่ได้ทำอะไรเต็มแล้ว อ๋อนี่ไงนี่คือ ฝาก โอเค ฝากอะไรอีก ฝากไม้โอเคฝากไม้ ฝากแค่นั้นแหละแล้วก็ มีคนแนะนำมาบอกว่า ไม่ใช่ บอกว่า เดี๋ยวหาวิธีเข้าไปก่อน มีลูกด้วยนะ <laughs> แล้วจะออกไงอ่ะ อ๋อโอเคออกได้แล้วได้มาเท่าไหร่อ่ะโอ้โหได้มา44เยอะอยู่นะเนี่ย เยอะมากจากนั้นทำไงต่อเหรออ๋อ ก็ป๊าบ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  เดี๋ยวเรา ลองเข้าไปเก็บแล้วได้เลยบ้าง หนังหมูแค่2เอง ลงทุนกับแกะไม่ค่อยคุ้มเมื่อไหร่ต้องไปเอาวัวอะ ไอ้วัวนะ โอ้โหมัน นั่นแหละ วัวฝั่งนี้อ่อนแอมากเลยอะ โอเคเราได้มาเท่าไหร่แล้วหนังหมู2พอที่จะทำได้หนึ่งแต่เราหนังหมู หนังวัวโอเค ตัวนี้ว่าง โอ้โหมันไม่ drop ออกมา เอาแล้วทำไมเก็บไม่ได้อ่ะ ตอนนี้ทิ้งไป เนื้อหมูก็คือเนื้อหมูครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากเลย เพราะฉะนั้นเราเลี้ยงวัวดีกว่าเลี้ยงวัวผลิตวัวดีกว่าครับ ผลิตวัวให้รักกันดีกว่าน่าจะคุ้มกว่านะแล้วก็ลุยโลก ก็ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกินข้าวกินข้าวโอเค เดี๋ยวฉันจะมาใหม่ อ๋อ ยากเหลือเกินโอเค ก็ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาคราฟกันนะครับ คราฟหนังสือก่อน มันได้กระดาษแล้วนี่หว่าแล้วก็ คราฟหนังสือสิวะ ได้มากี่เล่ม6เล่มก็ พอสมควรนะก็พอสมควรที่จะไปทำโอเค เราพลาดตรงที่ว่าเราไม่น่า เอาฟาร์มไก่ฟาร์มอะไรมาไว้รวมกันเลยรู้สึกว่าเสียงมันดังมากครับแต่ว่าเดี๋ยว หนังสือ ไม่ได้ แล้วเมื่อกี้เพิ่งฝากไม้ไว้แถวนี้ไปเอาไม้มา ฝากไม้ไว้แถวนี้โอเค ไม่รู้จะไม้ฝากเข้าไปทำไม ฝากไม้ไว้แถวนั้นแล้วก็ สปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาไม้มาสัก30แล้วก็เอาไม้เก็บไว้เลย จากนั้นเราก็นี่ไม่ใช่ถูกแล้วครับแล้วก็ทำซะ ทำซะ ทำซะ โอเคแล้วก็หนังสือ6เล่ม ได้มาเพิ่มมา2นะครับกับ สิ่งที่เรียกว่าเชลนะครับ บุ๊กเชลนะครับก็ อันนี้ทางเข้าทางออกใช่ไหม อ๋อไปตรงนี้อีกเหลี่ยมนึง ตรงนี้อีกเหลี่ยมนึง <laughs> อ้าวโอเค ลองดาบให้ผมหน่อย Sharpness นะครับ Fire นะครับ แล้วไอ้นี่ล่ะ เอ้า Unbreaking ไม่ได้อะไรเลยนะครับ สงสัยอันนี้แหละ โอเค พอจะที่จะรู้เรื่องแล้วก็คือเราสามารถที่จะเอาของมาทำหลายๆอย่างให้มันเป็นได้นะครับ ก็คือเราจะต้องมาตรงนี้ ประจำ เดี๋ยวเราให้มันครบ 15 กันนะครับ น่าจะเป็น PE เร็วๆนี้นะครับ น่าจะครบ 15 นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ